สวัสดีพี่น้อง พ้อกันคือเก่าจ้ามื้อนี้ สิมากินข้าวให้ พามากินข้าวมื้อนี้ เด้อ แซ่บเด้ นี่ป่นปลาทู ต้มบักเขือ มีส้มปลาจ่อมของแซ่บอีสานพี่น้อง ตำถั่วก็มีพี่น้องนี่ แต่มันสิแซ่บคัก มากินนำกันพี่น้อง ส้มปลาจ่อม คืนลืมมาข้าว กลับมาแต่บ้าน กลับมาแต่อุบลเดิก บ่ได้มาข้าวบัดนี้ กินข้าวหุงพี่น้อง แซ่บคือเก่า แซ่บแซ่บแซ่บ ป่นปลาทู ใส่ทอดไข่พร้อม หลายอย่าง แซ่บบ่แซ่บก็จนเหงื่อแตก แซ่บหลาย พี่น้องได้กินข้าวกันไป บ่ทันได้กินก็มากินนำกันเด้อ ป่นปลาทู
เพชรไปไหนอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
กินข้าวไหม
แล้วทำไมต้องขายด้วย ทำไมต้องถ่ายด้วย ทำไมต้องถ่ายด้วยอ่ะ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี คำใหญ่ๆ เลย ทั้งแซ่บทั้งร้อน
ยังไม่มี เอา
อันไหนก็บ่ท่อของอีสานบ้านเฮาพี่น้อง คนอีสานกินของอีสานจั่งแซ่บ สิไปให้กินผัดๆ ทอดๆ กะ โอ้ย บ่มีอารมณ์ บ่ท่อตำแจ่วป่นปลาเฮาดอก อีสานเฮาเนาะ คำว่าอีสานก็คือสุดยอดแล้ว ส้มปลาน้อยเพิ่น แซ่บ ส้มเปรี้ยวพอดีพี่น้อง
แม่น
แซ่บบักคักเลย
มาพี่น้อง มากินแล้วพี่น้อง
บอกเพิ่นแน่พุ่น มาพี่น้อง
พี่น้อง มากินข้าวเร็ว
กินนำแม่เด้อพี่น้อง
กินนำแม่นะ นี่ นี่คำบักใหญ่เลย
กินคำบักใหญ่ กินได้บ่ละเจ้านะ
กินว่าเป็น
<laughs>
นี่ ตำดี
เผ็ดบักพริกพี่น้อง ลูกกินบ่ได้
แม่น
ลูกก็ไปกินทอดไข่
ทอดไข่เฮ็ดหยังแซ่บแซ่บอีหลีเลย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แม่น แซ่บ
ลูกก็ป้อนแม่
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอีหลีเลยบ่
แซ่บอีหลีเลย แซ่บอีหลีพี่น้อง
เห็นบ่
คำเด้อพี่น้อง
เอาอย่าง
กินอีก